มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าไผ่ จังหวัดเชียงใหม่ ขอเจิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจร่วมรับองค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคเหนือ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุเจ้า
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักเรียนผู้สูงอายุหรือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกับผมอาจารย์วังนครชัยมงคลครับซึ่งรอบนี้ตอนนี้นะเวลานี้นี่ก็มาปะมาพบแถมกรรมนะครับในการที่จะสื่อถึงท่านทั้งหลายในเรื่องของนะครับความรู้ทั่วไปในเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่วันนี้นี่จะขออนุญาตนะครับมาอู้ถึงเรื่องนะครับการใช้ภาษากับการสื่อสารนะครับในเชิงบวกในเชิงสร้างสรรค์นะครับที่เหมาะสมกับวัยของเฮาหรือว่าวัยผู้สูงอายุนะครับถามว่ามันสำคัญจะได้การสื่อสารคือถ้าเฮาคุ้นเคยกับในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ดูเหมือนบ่จำเป็นนะครับบ่จำเป็นที่จะต้องไปประดิษฐ์ประดอยนำคำหรือว่ากำอู้เนาะคือมันวิลิศมาหลาคือมันดูดีนะครับนะแต่ถ้าเราคิดถึงนะสภาพโดยทั่วไปของคนเนี่ยนะฮะคำถามของผมก็คือว่าคนเราอยากฟังกำอู้จะได้เนาะร้อยละร้อยล่ะอยากฟังกำอู้ม่วนๆอยากฟังกำอู้ที่มันให้กำลังใจอยากฟังกำอู้ที่มันเกิดประโยชน์อยากฟังกำอู้ที่ทำให้มันเกิดแรงบันดาลใจนะฮะอย่างเราเนี่ยที่มันทำให้เรานั้นนะครับจะมีพละกำลังจะมีจิตใจต่อสู้กับชีวิตต่อสู้กับสังคมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผมก็เชื่อว่า ท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับผู้สูงวัยเนี่ยเนาะ หรือคนทั่วไปเนี่ย ก็ทำอยู่แล้วครับ ปฏิบัติอยู่แล้ว นะ โอม่วนจาหวาน สุนทรภู่เนาะเป็นนักกวีสมัยปลายรัชกาลที่หนึ่ง นะฮะ ลามเนาะรวมมาถึงรัชกาลที่สอง เปิ้นก็เขียนบทกวีไว้บทหนึ่งว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต ถ้าพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เนี่ยเปิ้นเขียนไว้จะเป็น สองสามร้อย ปีละนะครับ เป็นกวีเอกของกรุงรัตนโกสินทร์ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสักคืออย่าง ก็คือคือบางนี่มันหมายถึงว่าชุมชนสังคมหรือแหล่งที่มีคนอยู่เนี่ยถ้าไปอยู่ที่ห้านชุมชนนั้นแหล่งนั้น ถ้าพูดดี ก็เป็นสีเป็นศักกับตัวเก่าคือกับคนอู้นั่นแหละครับ กับคนพูดนั่นแหละครับ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต คือคนก็จะฮัก คนก็จะบะจังนะครับคนก็จะหุมเนาะ กำเมืองเขานี่หุมก็คือชอบพอนะฮะชื่นชมนะ นิยมชื่นชอบนะครับ ถึงแม้ ถึง รูปร่างเขาจะชั่วก็คือว่าตัวเขาอาจจะต่ำกะนะอาจจะบะลอกะบะงามกะแต่ถ้าเขาอู้ดีนะ มันก็จะเป็นที่ชื่นชอบนะมีคน ชื่นชอบอร่อยจิตคือมันปรุงแต่งจิตคนที่ได้ยินนะมีความสุข คนที่ได้ยินเนี่ยนะเกิดนะความรู้สึกว่าเออไอ้นี่อู้ดี อีลุงนี่อู้ดีอีแม่อู้ดีโอ้ ขอบคุณมากๆทำให้มีพลังในการใช้ชีวิต เหมือนเจ้ามาสมัยก่อนๆเนี่ยนะครับ เพื่อนบ้านก็ดีคนที่เราเจอก็ดีเปิ้นก็มักจะตักกันละเนาะ นะครับ สวัสดีครับ ไปไหนเจ้าไปไหนกาไอ้คำว่าไปไหนเจ้านี่มันม่วนไปไหนกานี่มันก็แหมระดับหนึ่งนี่ถ้าเติมว่าไปไหนเจ้าไปไหนครับเนี่ยมันมีสร้อยต่อเนี่ยมันก็เลยทำให้ฟังเนี่ยเออมันมีเสน่ห์ขึ้นแถม ฟังแล้วมันม่วนหูอีกแล้วเนาะม่วนหูด้วยม่วนใจด้วยนะครับ เพราะนั้นมันมีอย่างหนึ่งที่เขาว่าวัจนภาษากับอวัจนภาษา วัจนภาษาคือภาษาที่ดีภาษาที่งดงาม คืออู้แล้วมันเกิดความรู้สึกระรื่น ระรื่นหู นะครับอวัจนภาษาก็คืออู้แล้วมันทำให้เราเกิดความรู้สึกหม่นหมอง เกิดความรู้สึกบ่ค่อย บ่ค่อยดีอ่ะเนาะนะฮะ เช่นเวลาเราเจอคนถ้าเราใช้วจนภาษาเมื่อได้บ่เจอเปิ้นนี่เนาะ โอ้สบายดีเนาะ โอ้หน้าตาสดชื่นแล้วนี่เนาะ โอ้ สุขภาพดีแล้วครับเนาะ นะโอ้ไปเจอกันไปสิบปีแล้วเนาะ เออรักษาสุขภาพดีเนาะนะครับ คนฟังก็มีความรู้สึกเออเหมือนโอ้หมด จริงแม้ว่าจริงๆนะเปิ้นอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเปิ้นอาจจะเป็นนั้นเป็นนี้ก็จ้างนะครับ แต่พอเฮาอู้อีไปเนี่ย คนนั้นที่ได้รับฟังเนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึกดีใจ นะ นี่คือวจนะภาษานี่คือภาษาที่ฟังแล้วมันนุ่มหูรื่นหูนะครับ ตรงกันข้ามกับว่าเวลาเราเจอคนมาได้เจอเมินแล้วโอ้สวัสดีครับผมโอ้มาเจอกันเมินไอ้อย่างจะได้เนี่ยหน้าตาอย่างเศร้าหมองหาไอ้น่ะโอ้เป็นไรพ่องสุขภาพถ้าจะบดีนี่นี่นะครับแค่สองสามประโยคนี้นะครับคนฟังมันก็ตึงแค่หนีละนะคนฟังมันก็ตึงบ่ค่อยอยู่ละ อย่างบ่เมอเบอร์ละไอ้หน่อเมอแล้วบ่ปากันมันตักกำแรกอีนะ อย่างเช่นบางคนนะพอตุ้ยเนาะ <laughs> พอตุ้ยเจอปุ๊บเขาไอ้อย่าง พอนี่อย่ามาตุ้ยได้ตุ้ยไหวนะ โอ้ มันถ้าหากว่าเป็นนั้นคนที่บอกคุ้นเคยกันนี่นะมันนึกพอหน้ากันละนะตั้งนี้ต่อไปนะถ้าคุ้นเคยกันนี่ก็จะงอนละนะโอ้มันอย่ามาตั้งกันมาดีบางงานมีลำเหลือนะครับเพื่อนนี้บอกว่าพยายามหลีกเลี่ยงถึงปมด้อยหรือปมที่ไม่ค่อยงามของคู่สนทนา อย่าไปเอ่ยถึงถ้าเอ่ยถึงก็เอ่ยแบบกลางๆเพื่อให้เขานั้นได้มีความคิดต่อว่าเออเขาต้องเปลี่ยนแปลงเนาะเออเขาต้องดูแลสุขภาพของเขาเนาะอีกนะครับ นั้นภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ควรจะศึกษา ในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยก็ดีโรงเรียนก็ดีหลายๆที่ก็ดีนั่นนะครับเปิ้นมีหลักสูตรคำว่านะ good communication ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเนาะก็แปลว่าการสื่อสารที่ดี โดยเฉพาะยิ่งวัยสูง อายุอย่างเฮานะ ต้องการกำลังใจ กำลังใจที่ดีที่สุดคือกำอู้ครับ เป็นกำอู้ที่เป็นเชิงบวก โอ้ปี้ไม่ได้เจอกันเมินแล้วเนาะ โอ้ปี้ยังเดินได้ดีอยู่เนาะ คู่สนทนาอาจจะตอบกลับมาว่าโอ้สุขภาพก็บ่ดีเนาะ ข้าเจ้าก็เป็นหลายโรคนะเจ้าอันนี้นี่คือเปิ้นบอกคนเดียว เฮาบ่ต้องไปบอกเปิ้น คือเปิ้นก็จะระบายล่ะระบายเพราะอย่างเพราะว่าเปิ้นต้องการกู้สนทนาที่คือกำลังใจเปิ้น นะครับ ไปหาหมอนี่ก็หามานี่วันสองวันนี่นะกินยาอยู่นะอยู่เป็นห้าปีสิบปีละ เขาก็ต้องตอบว่าเออดีละไปหาหมอดีละ หมอให้ยามาก็ให้เฮาดีขึ้นนั่นแหละเนาะ เฮาก็ต้องพยายามปฏิบัติตามหมอแต่ว่าแหมทางนึงก็คือ ถ้าเป็นความดันเนอะเฮาก็จะไปกึดนักนี่เฮาก็พยายามหาเรื่องม่วนๆงานๆหาเรื่องที่มันดีๆนะฮะเข้าสู่สมองเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่จิตใจเฮาเนาะ ดีแล้วครับนะเนี่ยผมก็ดีข้าเจ้าก็ดีนะก็ว่าอย่าไปหาหมอหลายเตื้อละก็ยังมีเวลาไปเตื้อนานะครับเขาก็พยายามที่จะเอาตัวเก่านี่ว่ายังเนี้ยบ่ได้อย่างเปิ้นเนี่ย เนี่ยยังเนี้ยบ่ได้เต้าเปิ้นนะ เปิ้นก็จะมีความสุขว่าเออ เปิ้นน่ะ มีแนวทางที่ดีที่ได้ทำอยู่นะครับ นั้นการใช้ภาษาเนี่ยมันมีภาษาหลายอย่างนะครับภาษาทั่วไปเขาใช้ประจำวัน นะครับตักตายปราศัยไปหั่นมานี่ นะสองภาษาที่อาจจะยกให้มันดูดีขึ้นมาหน่อย นะครับเป็นภาษาที่เป็นทางการนะ ก็พยายามใจให้มันเหมาะสมนะครับ มีกำต่อท้ายคำสุภาพนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ให้เกิดนะอย่างที่ผมพูดอย่างเงี้ยแรงบันดาลใจให้กับคนที่เปิ้นได้ฟัง นะครับ เวลาอู้กับลูกกับหลานเหมือนกันนะครับไม่ใช่เฉพาะวัยเดียวกันเนอะ แล้วอู้ลูกหลานบางทีนะลูกหลานมันเป็นคนสมัยใหม่นะครับเนาะ หมู่เฮาหกเจ็ดสิบขึ้นมาแล้วแปดสิบมาบางทีเฮาอู้แบบนะฮะห้วนๆหรือว่าเกยอู้อ่ะเนาะ ละอ่อนมันอาจจะฮับบ่ได้ หรือมันฮับได้แบบเต็มที่เขาสังเกตดูคนเฒ่าที่ย่อยนี่นะเอาสินะคนเฒ่าที่ย่อยที่หันหันลูกหลานมาแล้วก็โจม ต้องบ่มแบมแบมมาว่าไปนะละอ่อนมันจะมาให้อยู่ตัว มันจึงหาเรื่องจะไปอะนะมันมาไหว้สักสามกรรมไม่ไปละนะตักตายแล้วก็ไปละแต่ถ้าเอาอู้ม่วนอู้ภาษาเขาพ่องนะไว้สรุ่นกับเขาพ่องนั้นเขาจะชอบ นะทันสมัยพ่องเพราะณปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยนะฮะมันให้เขาเฮียนโฮได้เวย แต่คนเฒ่าอย่างเฮานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดานะผมมันมาหลายคนละผมเจอหลายท่านละ เข้าใจมือถือก็ดีแชทก็ดีไลน์ก็ดี Facebook ก็ดีหกเจ็ดสิบปีที่เจอแล้วหมู่บ้านเฮาเนี่ย เก่งเนอะนะครับนะแสดงว่ามีการพัฒนาตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสื่อสารเขาอู้กับไผ่เนี่ยเขาเลือกหน่อย เขาเลือกหน่อย อย่างสมมติชาวบ้านทั่วไปก็อู้ปกติ แต่บางทีเราไปเจอข้าราชการผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้นมีตำแหน่งแห่งหนหรือเปิ้นมาจากแห่งสังคมหนึ่งเขาก็พยายามระมัดระวังหน่อย นะเขาก็พยายามอู้จ๋าให้มันดูดีหน่อยนะบ่ใจว่าอู้กับเปิ้นกับเหมือนก็อู้กับอันลูกหลานเขาเนี่ยมันบ่ใจ อู้กับลูกหลานเขาก็เหมือนนะอู้กับเปิ้นเนี่ยมันบ่ใจดังนั้นเราต้องพยายามระมัดระวังเวลาเราใจกำอู้กำจานะครับ เวลาทักทายก็ดีอย่างก็ดีนะฮะ คนบางคนฮับได้ คนบางคนฮับได้แต่บ่หมด คนบางคนฮับบ่ได้เลยสำหรับกำอู้บางอย่างของเฮา นะถามว่าจำเป็นก็ โอ้บ่จำเป็นค่ะอาจารย์ เพราะอย่างครับก็อายุเป็นเจ็ดแปดสิบแล้วมันบ่จำเป็นต้องอู้อย่างนั้นละอันนี้เฮาอู้อีก็ก็ถูกครับ แต่ว่าถ้าเฮาปรับได้ ถ้าเฮาคิดได้ว่าเอออันนี้มันถ้าอย่าดีกว่าเก่าก็หาเช่นการการทักเนี่ย ไปไหนนะครับไปไหนเจ้านะคนละเรื่องละอย่างตัวอย่างไปไหน กับไปไหนเจ้า ไปไหนครับไอ้คำว่าไปไหนเจ้าไปไหนครับเนี่ยมันงามขึ้นมาแถม มันเหมาะขึ้นมาแถมมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเออเฮามีการพัฒนา เฮามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะการสื่อสารนั้น การอู้การจาหรือการสื่อสารทุกรูปแบบนั้นเป็นปัจจัยสำคัญของคน ของมนุษย์ทั่วไป นะครับนั้นถ้าเราอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นพ้อง เราดูทีวีตึงวันเราก็สังเกตดูเวลาเปิ้นทักทายเปิ้นอู้เปิ้นจากับคนนั้นคนนี้เปิ้นอู้จะใดนะครับ เราก็อาจจะเอามาปรับใจเราก็อาจจะเอามานะพัฒนาขึ้น เพื่อที่ทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกว่าเออเราก็เปลี่ยนแปลงได้ แม้ว่าเราจะอายุนักแล้วอีกนะครับ สอง ไม่ใช่อู้อย่างเดียวเขียน วิธีการเขียนของเรานั้นมันก็จะเป็นต้อง จ้างเขียนพ่อนะจ้างเขียนให้มันมีวรรคตอนเขียนให้มันถูกต้องตามอักขระพยัญชนะเขียนให้มันอ่านง่ายอีนะครับถามว่าโอ้ผมเนี่ยเจ็ดที่ปลายแล้วจะไปเขียนอย่างงามล้ำเหลือ ก็ถูกครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงได้แล้วเราทำแล้วมันดีขึ้นนี่นะเราก็ได้ความรู้ละ คนที่เปิ้นได้รับข้อความจากเราคนที่เปิ้นได้อ่านสิ่งที่เราขีดเราเขียนนั้นเปิ้นก็มีความรู้สึกว่าประทับใจ นะประทับใจ นะ ประการต่อมาคือการอ่าน เพราะว่าการสื่อสารนั้นมันมีพูดเขียนอ่านนะ อ่านหนังสือเราอ่านเป็นวรรคเป็นตอนเราอ่านชัดถ้อยชัดคำ เราอ่านแล้วนะมันก็มีสองอย่างนะอ่านในใจ นะถ้าอยู่คนเดียวก็อ่านในใจ หรือถ้าใครฝึกเสียงฝึกนะกระบวนการเราก็อาจจะนะครับ ส่งเสียงด้วยก็ได้อ่านไปให้มันมีเสียงนะครับ เพราะอ่านบ่อยๆเนี่ยนะครับมันเป็นการฝึกใจเสียง มันเป็นการฝึกบริหารหลอดลมไอ้เจ้าเนาะกล่องเสียงนะครับเพราะกล่องเสียงเขานี่ถ้าไปใจนี่มันก็จะแหบนะ แต่ถ้าใจนักไปใจแบบคุมมันนี่นะเสียงมันก็จะเพี้ยนอะนะฮะ นั่นอย่างอย่าง ผมเนี่ยนะสอนหนังสือก็เป็นวิทยากรเนี่ยผมก็จะพยายามคุมเวลาใดอู้นักเวลาใดอู้เบา นี่มันก็เข้าสู่นะประเด็นที่นั่นก็คือ การพูด นะเช่นการพูดต่อคนหนึ่งคนควรจะใช้เสียงมากเอ๊ะ การพูดต่อคนทั้งห้องที่ชุมชนจะต้องใช้เสียงจะใด ถ้ามีไมโครโฟนมีเครื่องเสียงเนี่ยมันก็จะทำให้เรานั้นนะคุมน้ำหนักของเสียงได้ นะฮะอันนี้ก็เป็นระดับที่อาจจะนะบ่จำเป็นสำหรับหมู่เฮาอะนะฮะหลายๆท่าน แต่อาจจะจำเป็นสำหรับผู้นำ จำเป็นสำหรับนะฮะพี่น้องที่เปิ้นมีโอกาสจะไปอู้ไปจ่าไปสื่อสารกับกลุ่มต่างๆกับคนทั่วไปนะฮะเปิ้นก็จะต้องบริหารนะพอสมควรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าณวันนี้นะครับ ผู้นำในโลกนี้ประสบความสำเร็จนะนะฮะ มีอยู่สองข้อตะ บอกว่าประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกเทศมนตรี ต้องมีสองข้อ ข้อหนึ่งที่จะเป็นผู้นำที่ดีนี่นะข้อหนึ่งนะครับ ภาษาฝรั่งมันใจกับนี่เนอะนะคำว่า emotion control emotion control นี่แปลว่าอย่างคือการคุมอารมณ์ในขณะที่กำลังแสดงออก กำลังแสดงพฤติกรรม นะคือถ้าคุมอารมณ์ได้นะ ผู้นำคนนั้นนี่ผ่านละ นะในกระบวนการนี้นะฮะ หรือ self control เนาะภาษาฝรั่งแปลว่าคุมตัวเก่าได้ คุมร่างกายคุมพฤติกรรมได้ emotion หรือ emotional control นะก็คืออารมณ์ สอง สำคัญ ก็คือการพูดหรือการสื่อสารนี่เอง เขาสังเกตดูว่าผู้นำในโลกเนี่ยนะครับถึงแม้จะเรียนจบปริญญาตรีโทเอกด็อกเตอร์เป็นอย่างสปะสเปดนะครับ นะมีวุฒิบัตรมีปริญญาบัตรจะเป็นสามใบห้าใบสิบใบก็จ้าง แต่มันส่วนใหญ่ผู้นำน่ะมักจะมาจ่ายข้อสองนะก็คือสื่อสารบ่จ้าง สื่อสารบ่เป็น นะฮะอู้ได้สักสามกรรมเจ็ดกรรมกับมือสั่นเหื่อออกกายอย่างกาเนี่ยฮะ ก็เลยเป็นผู้นำได้เกิ่งเดียว นะแหมเกิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นมาได้เพราะอย่างยืนอู้ต่อที่ชุมชนก็อู้บ่ค่อยดีนะเกิดอาการประมาตื่นเต้นนะอันนี้ผมไม่ได้มานะบอกให้หมู่เฮาเนาะ บอกให้ท่านทั้งหลายเนี่ยต้องมาเป็นนักอู้นะ แต่ถ้าเราสามารถฝึกได้ถ้าเราสามารถจะนะฮะสื่อสารได้ดีนั่นนะครับมันก็จะเป็นผลบวก มันก็จะเป็นผลดีต่อใจใจชีวิตของเราโดยทั่วไปนะครับ ซึ่งเราจะรู้ว่าคนสำคัญในโลกเนี่ยนะฮะ อย่างเช่น อดีตประธานาธิบดีอเมริกานะ อับราฮัมลินคอล์นนี่เนาะคนที่สิบหกของอเมริกาเนี่ย นะฮะเปิ้นเป็นนักอู้อย่างยกตัวอย่าง นะบารักโอบามานะเปิ้นเป็นนักอู้นะมหาตมะคานธีนะเปิ้นเป็นนักอู้นะฮะ แล้วก็เปิ้นสามารถสื่อสารให้คนคล้อยตามเชื่อตามได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาอาจจะเนี่ยได้เต้าเพื่อเอาง่ายแต่ในชุมชนเราเนี่ยนะฮะถ้าสื่อสารคน ได้ดีสื่อสารให้คนเข้าใจเนี่ยนะครับผมคิดว่าคนในชุมชนนั้นในสังคมนั้นนะก็จะโอ้นะ อีแม่อู้ดีล่อ อีป้ออู้แล้วเข้าใจง่ายนะ นะอีป้อคนนั้นไอ้คนนั้นอู้แล้วมันฟังเป็นชั่วโมงก่อนบ่ฮู้เรื่องนี่นะบ่เข้าใจนะฮะมันก็เลยเกิดกระบวนการที่จะทำเมื่อเฮานั้นนะฮะ บ่เข้าใจกันนะโดยถูกต้องนะครับ นี่การอู้หลักการง่ายๆที่ผมอยากจะขอสรุปว่านะครับก็คือบ่ฮู้ถาม นะ บางงานก็คือแต่งนะแต่งถ้อยคำก็ดีอย่างก็ดีนะมันก็ว่า ที่ไหนอย่างไรทำอะไรให้มันเหมาะมันสมนะครับ หาจุดเด่นเวลาเราสื่อสาร เขาเก่งเรื่องอย่างก็พยายามสื่อสารเรื่องนั้นนะครับจุดด้อยเขาคืออย่างนะครับเขาเป็นคนมีความรู้น้อยกาก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะฮะก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดกระบวนการพัฒนานะครับ อู้ทุกครั้งที่มันจะเกิดคนฮักคนหุ่มนั่นก็คือหนึ่งอู้จากจิตใจที่สะอาด อู้ด้วยความห่วงใยนะ อู้ด้วยความรู้สึกว่าถ้าอู้แล้วเฮาก็มีความดีใจสุขใจเปิ้นฟังแล้วเปิ้นก็มีความสุขใจดีใจนะครับ อู้ด้วยความหวังดีนะครับลูกหลานเนี่ยถ้าไปหาลูกหลานไปหาเฮาเฮาอย่าไปสอนเขานักดิ แต่เฮาแนะนำในสิ่งที่ดีให้เหมาะสมแล้วรู้จักหยุด ตอนนี้พอละเออสอนมันนักก็เดี๋ยวมันลงพื้นหน่อยยกตัวอย่างนี้นะฮะอู้กับคู่สนทนานักไปแนะนำเปิ้นนักไปสอนเปิ้นนัก คนเฮา ในโลกเนี่ยโดยเฉพาะคนไทยนะบ่ชอบเมื่อไหร่มาสอน อืม อาจจะได้สักกรรมสองกรรมนะฮะคือถ้าอาจารย์สอนนี่เขาฟังกัน แต่ถ้ามดคนทั่วไปนี่มาสอนเข้าเข้านี่ลมคลื่นหลายนะเพราะฉะนั้นสอนแบบบัดสอนโดยมีนะฮะวิธีการที่ดีนะครับทุกครั้งขอบคุณชื่นชมยินดีโชคดีสุขภาพดี โอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีเนาะคนนี้นะคนนี้ยิ้มงามเนอะนะครับ เมื่อเกิดปัญหาขึ้นมาก็อธิบายถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอย่างนี้โดยนุ่มนวล นะโดยคำพูดที่เหมาะสมนะครับเกิดกรณีขัดแย้งขึ้นมาอย่างในสังคมในชุมชนนะครับไปฟังสรุปเตื้อ วิเคราะห์ให้ดีนะก่อนจะแก้ปัญหานั้นก่อนจะทำตัวนั้นตัวนี้นะครับ นั้นสรุปสั้นๆง่ายๆก็คือว่าการสื่อสารหรือการใช้ภาษาบอกว่าพูดขีดเขียนอ่าน ศาสนาพุทธเฮาสุจิปุรินะสุก็คือนะฮะฟังนักๆจิก็คือจินตนาการนะฮะ ปุก็คือพุทธาบ่เข้าใจให้ถามลิก็คือขีดเขียนบันทึกไว้นะครับอันนี้มันชัดเจนเลยนะครับ ขอบคุณเนอะนะวันนี้เราอู้จากันแบบสบายๆในเรื่องของภาษาในการสื่อสารนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับด้วยความปรารถนาดีจากอาจารย์วังนครชัยมงคลครับ
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับฟัง องค์ความรู้โรงเรียนผู้สูงอายุตังอากาศภาคเหนือ ได้ตังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตึงสี่ภูมิภาค ภาคกลางมกบางเขนกรุงเทพ AM หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ภาคเหนือ มกเชียงใหม่ AM หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม ภาคอีสาน มกขอนแก่น AM หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม ภาคใต้ มกสงขลา AM หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า กิโลเฮิรตซ์หรือพอได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม และจ้อง YouTube เค ยู Radio Thailand บ่ดีลืม เฮามีนัดกันนะเจ้า